โดนกดหัวป่ะ
โดนกดหัวลงไปเขียนคิ้วเขียน
โอ้ย เอาไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอด
ไปทางนู้นเลย
ถอดตรงนู้น
อ๋อ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อุ้ยแม่ก็แต่งเหรอแม่ก็แต่งเหรอ
ก็ที่พ่อลงไอจีอ่ะเห็นแล้ว
พ่อดอกไม้มาจะถือ
เดี๋ยวจะไปส่งพี่มิวต่อ
โซกา
หาตากล้อง
ไหนถอดแว่นดีถอดแว่นดีนะอ้อยดูดิ
ยังไม่ต้องเอาออกยังไม่ต้องถอดหรอก
อ๋อ ก็สดนะ
เร็วมันเด็ดไม่ได้
ลงนู้นดีนะ
ถ้ามันมุมก็มันมุมร่มพ่อ เพราะมุมไหน
ต้องเนี้ย
โน้น ไปเข้าแล้วไง ไปเข้าแล้วไปเข้าแล้วเราไปทำร้าย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เขาสวยปกติเขาสวย
อันนี้น่ารัก
สวยใช่ไหมตัวนี้สวยใช่ไหม
คนละหน้าเลยอ่ะ
หน้าไหนดีกว่า หน้านี้นี่แย่กว่า
หน้านี้หน้านี้
อันไหนแย่กว่า
ไม่
ยังไม่ได้
สวยไหม
มาถ่ายก่อน
แต่งให้
เข้มแต่
เอ๋
นิสัยไง
ไม่ตัดแล้วพ่อ
เอาจริง
เดี๋ยวมาข้างใน
ค่ะ
เอาดอกไม้
เอาตรงไหนพ่อพ่อตรงไหน
ทางนู้นดีกว่าทางนู้นดีกว่า ย้อนแสงย้อนแสงทางนู้นดีกว่าย้อนแสง
เออถ่ายเจอก็ได้อะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอามุมที่ไบร์ทถ่ายเอามุมเน็ตเป็นมุมนู้นเลยอ่ะเพราะว่ารถจะได้ไม่ต้อง ถ้าเกิดรถตรงข้าม
ค่ะ พี่รอมายังคะ เย้
อะไรน่าเกลียดน่าเกลียดเทสเนี่ย
ไม่หนูก็จะรู้ว่ามาสาย
อ่ะพ่อเอาตรงไหน เฮ้ย พี่ถ่ายรูปวิวให้เน็ตคนถ่ายใช่ไหม
สวยจัง
เน็ตสถานี เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวถ่ายกับพี่บิวก่อนนะ
เอาคนนี้แหละคนนี้แหละโอเค เอาพี่วิวเอา เอาเตรียมตัวยกขา ยกขาเออวิวทางเออ ให้เห็นได้ไหมล่ะวิว
ขยับไปอีกขยับมาอีกหน่อยไหม
อ่ะออกวิวออกขวาเนตออกซ้ายเออ โอเค ไม่รู้ได้ไม่ได้นะ
ได้สว่างดีอยู่ก็สว่างไป
ก็จะเอา ถือจะเป็นพ่อมาตั้งไฟจุดแล้วก็
ปลาดุกกระดองน้ำปลาหวานก็อร่อยนะแม่เนาะ อร่อยเนาะ คุณประตูให้เนสกินอร่อยไหมล่ะเมื่อเช้า
เกือบติดคอเลยเดียว
กล้องมือดีๆ
ก็แฝงส่งรูปมาให้ดูโอ้ยตายให้แกะแล้วนะหนาวเลย
ว่า เรียกแกะคนเดียวไหม
อ๋อ
ยกนิ้ว
พ่อปรับแสงดียัง
ปรับดีแล้วลูก
ขาวจะไม่เห็นปากนะ
หรือเอา200เต้ สีก็ได้แล้วใช่ไหม
ได้ดูรอบนึงค่ะเมื่อวาน
คิ้วโล้นหมดเลยขาว
ไม่ได้แล้ว200ก็ได้เพราะว่ามันสว่างก็
ง่วงง่วง
มาแอคมา
เท่ไหนดีจบแล้วอ่ะ
นี่ขึ้นตัวขึ้นตัว
อยากทำเป็นถือดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้ในรถเหรอ
ดอกไม้ในรถมีไหมเอามา
ในรถมาถือดีกว่า
ของที่แฟนกลับให้เมื่อวาน
ได้พ่อมาเลย
ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียดหรอก
วิวน่าสงสารมากเลยอะ
ไม่แล้วแบบคณะพี่วิวอ่ะก็สีส้มฟ้า
บริหาร
ลังนกเนี่ยโห
เออ
จะไปดูใบนิด
ได้เลยต้องฟ้าเหมาะแล้ว
สวยว่ะ
เนี่ยจะรอไปดูคอน
เออแต่งสวยว่ะ
ใครแต่งไม่รู้นกเก่งเก่ง
ตอนแต่งอ่ะโดนกดหัวไม่ใช่
อะไรนะขอ
พอใจไหม
ต้อง
ถามว่าพอใจไหมกับคิ้วตัวเอง
พอใจ
เหมือนเน็ตอัดอั้นคิ้วเน็ตมากเลยแต่งให้เต็มรีวิว
โดนกดหัวไม่พอหันมาข้างหน้านี่อย่างเงี้ยพูดดีๆนะ
คนละช่อคนละช่อ
สวยสวย
เอาอันนี้นี่หลบหน่อยก็ได้
หลบหน่อยเดี๋ยวเขาเห็น
เข้ากับชุดเลย สีคณะสีคณะ
นะ หนึ่งสอง
โอเค ได้แหละป่ะ เดี๋ยวถ่ายเดียวจะได้เข้าไป พี่วิวก็ไปได้เลย
ไปได้เลย
ไม่เดี๋ยวเขาจะไม่ทันไง
รับไปเหรอ
จะไม่ทันไงพี่วิวอย่าลืมนะ
บาย
อย่าลืมทาปากด้วยนะ พี่วิวถ้าขนตาจะว่าหาติดเอาเด้อ ผมเล็กก็ทำให้
เอ้ย ใครทำอ่ะเก่งเก่ง
เป๊ะว่าจะแต่งร้านเลยอ่ะ
มีงานรองรับ
อาชีพพิเศษ
ที่เสริมแล้ว
ไม่เฉพาะกิจพอ เฮ้ยรอบนี้ก็จะได้พักยาวแล้วดิ หน้าไม่มี
ถ่าย มีแต่ถ่ายแล้วก็มาซ้อม
ไม่เป็นไรถ่ายละครเราไม่นับ
ซ้อมก็ไม่นับใช่ไหม
ซิดน้ำจะจน
เฮ้ย
เขาราดน้ำทำไมอ่ะ
ฝุ่นนะฝุ่น
พี่อ้อยไม่เอาเน็ตทอบ้างเหรอ เน็ตทอ
อะไรนะ
โหกดเป็นจังหวะเลยจึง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 
คิดว่าใหม่คิดว่าใหม่
วีเชฟมันเริ่ม
เช้าอ่ะ
ไม่ใช่พี่กดไปหลายลูกแล้วก็ยังอยู่เปลี่ยนท่าแบบ
มาถ่ายรูปครับ
อะไรถ่ายเดี๋ยวไม่เสร็จเลย
เร็วเร็วเร็ว
อะไรอยู่แล้วไง
ผมแกจัดการไป
ไว้ทอเน็ตทอ ไม่ใช่
เต้เหรอ
ถ้าพี่เต้ขึ้นได้ก็ขึ้นได้หวะเอา
ขอซ้ายบ้างดิ
ขวา
ซ้าย
ให้พี่อยู่ท่านี้ใช่ไหม
ขวามือน้องน้องขวาน้อง
ไม่ออกแล้ว เบอร์
สองตัวบน สองตัวล่าง พี่อ้อยเราสองตัวล่าง เราสองตัวล่าง
ตัวบนเต็งๆตรงๆเลยนะ
โซกา
โซกาสจนน้ำตาไม่ไหล
ก็เต็งด้วยตรงนี้
ไม่ไหล ไม่ไหล
นี่ถ้าละครเริ่มเลทจะโทษพวกนี้นะ
พี่อันบอกว่าละครเริ่มเลทโทษพวกนี้ บอกเลยว่า
เราไม่ต้องไหว้ใช่ไหม
นะได้แล้วนะ
มีทัดสิวให้ด้วยนะ
ไม่เห็นมีเลย
นี่อ๋อ
ไม่ค่อยเห็นเยอะ
ยัง
รู้ว่าเน็ตมีเป็นเพื่อน
หัวออกแล้วอันเนี้ยเหลือแต่รอย
เปล่าเก่าจะโดนหัว
โอ้โหกล้องขาวเวอร์วีว่า
ถ่ายต่อใช่ไหม
ถ่ายต่อ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ถ่ายต่ออีก3รูป ได้ค่ะถ่ายต่ออีก3รูป
สามรูปพอเลย
มันอยู่เกาหลีเลย
ยังไม่ได้สักรูปเลยอ่ะ ของโทรศัพท์ใคร
อ๋อกระเป๋าหมอเอ้ยกล้องหมอ
สามรูปนี่รวมกล้องหน้า
ไม่รวมกล้องหน้าไม่รวมไม่รวม สามกล้องหน้าสามกล้องหน้า อันนึง อันไม่หาที่หนึ่งเลย
ไปไหนวะ
ไม่เอานับใหม่ยังไม่พอ
อ่ะ
เจ็ดห้า
ตัวแดง
ท่านี้คุ้นๆเหมือนถ่ายที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
ปวดท้องมากเดี๋ยวมันจะลามไปที่หลัง
ได้ถ่ายตอนไหน
ไม่ใช่
รถมารถมา
ลาแล้ว
ไม่เพิ่งเดี๋ยว เปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยน
ฝากกล้องหน้าก่อนเดี๋ยวเอาของก่อนเมื่อกี้โทรศัพท์อยู่ใครคะ
ลบลบลบ
ดูไหมอ่ะ
เมื่อกี้โทรศัพท์
ได้ดูไหม
เขา
ดูไหมวันนี้
จะอยู่ไกลหน่อยอะ
ไม่เป็นไร เห็นขนตาหนูก็พอ
มาซื้อแล้วแบบที่นั่งมันเหลือเจอไกล
เอานี่รอบนั้นนี่รอบมูลนิธิ
วันนี้คนเต็มเนส600 กว่าที่นั่ง
มูลนิธิอะไรคะทำไมเต็ม
ศิริราชโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ พาคนป่วยมาเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ทุกคนหยุดอยากได้
หมอ พวกหมอพยาบาลพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่านั่นน่ะเขา
มาค่ะ
เดี๋ยวน้องรีบไป เฮ้ยข้างหลัง background เยอะนะ
เฮ้ยแล้วไม่บอกให้ลบ
ไอ้นิกเข้าเต็มอ่ะ
เสื้อส้มด้วยนะ
ไม่จะบอกว่ารับโทรศัพท์เรื่องปฏิทินทุกคนก็จะแบบว่า
ทำไม อ๋อหายไปเลยมองแบบอัปเดตกันน้อง จะบอกว่า ไม่รู้ อยู่นะ ทำงานอยู่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เนขอท่าแบลรูปนี้ แบลใช่ไหม
แบลเหรอเนี่ย
นี่มัน
แบล
แก้วน้ำมาแล้ว
แก้วน้ำมาแล้วชัดเลยอ่ะ โซกา
ไปแล้วใช่ไหม พ่อมายังอ่ะ
พ่อออกไปแล้ว
เอาของ
เฮ้ยพ่อไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
แล้วกระเป๋า
จบ
ได้ค่ะได้ค่ะ อยู่ข้างในหรือเปล่า โอเค bye bye เอาแล้วมือถือนี่เหรอ เอาเหรอ
เขาตกลงกระเป๋านี้
กระเป๋านี้ไว้ในรถพ่อไหม
พ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้ว
เดี๋ยวเขากลับมา
โทรศัพท์ในทุกอย่าง
bye bye
กระเป๋าอยู่ด้านในแล้วค่ะ
โอเคค่ะ bye bye
อยู่นี่